อันนี้หมอลำแพงฝี <laughs> อันยกแหลกแหกมานใบอ่อนยกคู่สะก่อนเนาะค่ะเนาะ โอละนอ แล้วฮะนี่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักและนับถือ คือวันนี้ดิฉันขอย่อมือวันทา พร้อมทั้งคณะสงฆ์คณะราชการทั้งลูกหลานพลเรือนทั้งเสมียนกรรมกร ประชาชนชาวไทยราษฎร ลำวันนี้ถ้าขาดตกบกพร่องดิฉันขออภัย ขอคุณแก้วประกอบใจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณแก้วสามประการ แล้วคุณบิดามันดอนคุณบิดอนมันดามาปกปักรักษาให้มากุมมาละอำหมอลำ ไว้ หมอลำแพง นี่เสียงใหญ่จักหน่อย <laughs> คนพูดหน่อยๆดอกอีแม่หมอลำแพงหูนี่แต่ว่าเสียงใหญ่ <laughs> เอาเล่นไปซื้อดี
ยังว่ายังที่เกิดขึ้น
โอ้ยละนอ ละนวล เอ้ย
โทษประหารเลย มันไม่โทษประหารเลย
เอาเฮ็ดจังไดคือลุกคือนางฟ้อนแบบนี้ <laughs> ลาเมนว่าเด้อนายลาเมนว่าเด้อนายขันสาธุเด้อสาธุเด้อค่ะขอย่อมือไหวคุณครูทุกแห่งผู้แสดงบอกให้ในเรื่องเรื่องลำทุกที่ลำคุณแห่งอาจารย์ทุกที่ลำคุณแห่งอาจารย์มาประทานย่อยกซอยคุณหนุนคำอีกจังหนึ่งคุณพระธรรมสามตู้ให้นำสู้อยู่ซอยคุณนั่นละคุณอ้อใหญ่อ้อน้อยให้นำหอยยาบ้างยานั่นละยาได้ขาขาดข้างคืนขาดข้างก่อนลำมีบอนเสียงใสให้ละมุนคุณคำตกบทลำจังหวะนอบทก่อนอรชอนก่อนนำคุณอาจารย์ขอให้มาซอยคำนำข้ายาไลผู้ข้าได้ปากว่าตาหลิงผู้ข้าได้ปากว่าตาหลิงคันว่าจริงคือจ่ายาได้มีมาตองลำฉลองให้ฝูงคนชมชื่นอยู่ในคืนมือนี่สิลำแยงเคียงก่อนสาธุเด้อข้าขอกลมกราบไหว้เก้ากระหม่อมจอมผมนั่นเด้อพ่อพญาผมนาขุดหนาดเน่านอนขังพ่อนั่นละพ่อสว่างคุณป้าคุณเอาอาคุณนาบ่าวขอให้นำแนบเมานำขายาไล อีกจังหนึ่งผีอยู่ใต้เลื่อมห่วยเงื่อมแย่แค่ดินขอให้อินสู้สักซอยสู้น้ำอยู่ทั้งผีผู้ผีดาวสัมปะกาผู้ปั้นลูกลูกเพื่อนงามดังแต้มให้เนียมขาผู้ล้ำคุณพระพุทธขอให้มาซอยคำนำซอยถุงสุขยานั้นหลักกยาได้มีความทุกข์ยากกระใจข้าแขนทั้งพรมแถนพรมท่าว่าจะให้ใครปากอย่ามีหนามือสั่นให้มาเข้าใส่ใจคุณนั่นละคุณพระพุทธนั่นได้กังโกบเทิงบนควันทำชนให้มากวมกระหม่อมฉันทั้งนานั่นเด้อพอสังกะสาให้มาอยู่ใครข้อผู้เสียงอ่อนเสียงอ่อนผู้ขาวอนทอนี้ให้มาพร้อมพร้อมกันนั่นเด้อแม่สังกะสีผู้นั่นผู้ปั้นรอสาวนางพอเอ้ยพอสังกะตาลงจัดแต่งแผงลงเบาขอนั่นเด้อขอให้มาเด้อเจ้าทั้งสองผู้ยามือนี้เด้อขาสิลำต่อต้านพระชันสู่ต่อเขาแม่นั่นละแม่บุญสวงผู้เข้าผู้บอกเราความจริงขอให้คิงงามเราผู้ดังพระอินทร์ดงปองคุณนั่นละคุณทั้งสองโตเจ้ามันด่าพ่อแม่ขอให้แล่ลำขาบัดน้ำก่อนอ่อนแขนให้นั่นเด้อให้ลูกน้ำอ่อนแอนให้คนลำมองตาให้นั่นเด้อให้ลูกน้ำอ่อนแอนให้คนลำมองตาให้มหานิยมผัดอ้อยตาผู้ชายย่อยให้นั่นเด้อให้น้ำติดน้ำหอยน้ำตามแต่ละทีคุณนั่นละคุณติดปิดตีปีคุณปูตายาโสมให้น้ำขาบัดทำฮอนผู้ขาเด้อผู้ขาลำแลป้อนให้มันมวนนวลหูกับคุณคู่คุณพระจือจำนำใบกับทั้งคุณพระรัตนไตรแก้วทั้งสามเป็นที่เพิงพระอินทาอยู่สันแนะนำปองซอยสู้ขอนั่นละขอให้ผู้ขาหูทุกปองของธรรมเด้อคุณพ่อผู้ขาลำอย่าผิดหูให้อ่อนหวานป่านน้ำย้ำเขาถามเขาแก่แปะไปให้ถือกองสมองไว้จังน้ำไหลเลื่อยบ่เศร้าย้ำนั่นละย้ำเมื่อผู้ขาเบาเอียงอวยแนวใดขอนั่นเด้อขอให้ไวปานลมปองแป๋วเที่ยวทางย้ำขาบ้างก่อนเต้นจังหวะลำให้คอยมวนให้เสียงนวลกินหน้าพ่อป่านฝ่าหลวงบนให้นั่นเด้อให้มันดังจนจนท่วมหมู่คนฟังเด้อคุณพ่อให้มันดังปานกองมวนหูขี้คอยให้นั่นเด้อให้คนคอยตาแห่งยามแสดงก่อนลำให้มีตุ่มมีมงบาทสิขึ้นสิลงขอให้มันถูกต้องอย่าขาดของปองใด ปองใดอย่าขาดของปองใด บ่ได้ออกงานโดน <laughs> เสียงสิขาดแน่จักหน่อยอีแม่บอกโควิดเตะ งานเฮียเวิด <laughs> เอาล่ะแล้วฮะนี่สวัสดีพวกท่านทุกท่านที่เข้ารบคือที่ฉันมาพบหน้าตาพระคุณท่านหมุนสมภารของข้าได้มาเห็นพวกท่านหลานขอน้อมนมัสการข้าละว่าพวกท่านอยู่ในนี่สู่คนข้าวเริ่มต้นพวกท่านได้ทำทานพร้อมลูกหลานทุกครัวเรือนได้รวบรวมกันไว้สละปัจจัยคนละเล็กละน้อยศรัทธาบ่ได้ว่าพร้อมกำลังปัญญากำลังทรัพย์อีกด้วยใจพร้อมพำกันคือว่าตัวพ่อนั้นมีความเสื่อในพระพุทธมีจิตใจบริสุทธิ์ได้รักษาเอาไว้เช่นปัจจัยคำแก้วได้กินท่านตั้งต่อขอขอบคุณเด้อคุณพ่อขอขอบคุณเด้อคุณแม่ขอพระคุณล้นเก่าพระคุณเจ้าแผ่พายเมื่อสิบนิ้วขอกราบไหว้ต่างถูกเทียนทอง ขอฉลองโมทนาสาธุการน้ำทานด้วยผลทานวันนี้ให้โยโยยิงยิงพร้อมทั้งชายทั้งหญิงทั้งคุณพระจงช่วยคุณท่านจงเจริญต่อไปนี้ให้เจ้าสูงเกินเทิน อย่ามีตำจักอันเงินพอเอามาท่านพอทำบุญวันนี้เงินพอเอามาท่านให้คนละสิบคนละหาให้ไหลมาเต็มห้องเฮือนสั้นเน้นอังเหลือห้องเฮือนให้ได้ไปฝากฝังให้มีเงินล้นบ้านมีหนากว่าเขาอันนี้เว้าตามส่วนบุญพลาหันกลับหลังมาเว้าเรื่องบุญคุณคำมาเว้าเรื่องหมอลำสิงั้นบุญเจ้าศรัทธาคุณพอแต่ที่แรกนั่นเจ้านั้นว่าไปจ้างคอยมาลีจันน้อยมาซอยงานเว้ากันเมื่อทุกด้านกะว่ามักนางลำจังได้จำเงินมาค่ะบ่ตีพ่อดีว่าลำดีลำใดหมอลำในเมืองไทยกะบ่มีผู้ทอขอขอบคุณเด้อคุณพ่อขอขอบคุณเด้อคุณแม่ขอบพระคุณล้นเก่าที่คนเว้าสากันแต่ว่าตัวฉันนั้นบ่อยากยกย่อตนเอาแต่คนฟังเป็นว่าดีกะบุญล้นเพิ่นรู้ตนเพิ่นกะย่องย่ำสั่งเพิ่นกะดาเอาแต่พวกศรัทธาเป็นโลเดอร์บอนหันแต่ฉันนี่บ่ตีเว้านำลำจังสี่มันอยากยิงคุณขามือจังหนึ่งกะพ่อฟังว่าหยังกะดังกองเจ้าของฟังเจ้าของมันก็พ่ออยากให้สมใจว่ามันมวนมือจังหนึ่งพอเกิดหัวคิดด่วนความเบาแม่นบ่มีละเว้าน้ำเสียงจังสี่กะปานแก่ข้อหมากับพ่อปานคุ้ยงอมาเฮ็ดเอาบ่มีได้มันคือเล็กคือไม่คือเกียนนั่นบ่ยากหากมันออกกะได้คันมันนั่นบ่ดี ละแต่ว่าข้อฉันนี่มันหักแม่นข้อหนังสิเอาหยังจริงจังรับรองบ่มีได้สมหัวใจพ่ออยากโอละนอขึ้นให้ฝูงคนให้ยาวให้นำกันยาวยาวเบิดมือจังมวนลายแม่นผู้ใดมันสิอยากขี่ไล่นออีพอศรัทธาอีกจังหนึ่งฉันอยากเป็นเทวดากว่าคนเขาซ้ำบ่ว่าลำหรือร้องแนวใดอีพ่อใหญ่นั่นเด้อพอมาเฮ็ดเอาบ่ได้สังขารผุนแต่งมาฉันผู้ลำนี่ก็อยากมีนาสมซาสุดใจแม่เอ้ยแม่จากสิพ่อปานใดอีพ่อลุงฝูงป่าหรือสิพ่อปานขามาบักไล่ไตลางนั่นเด้อพ่อหรือสิบ่อยากลางของกุนเฮ็ดแนวแต่ก่อนจีฉันก็ว่าพ่อแล้วนับหนึ่งคือกันพอสำคัญญาติแต่เสียงฉันสีฮะเพราะว่าลำลายมืออย่าสิถือเด้อป้าขันเอาอาพ่อใหญ่นั่นเด้อพ่อหนูขอกราบแทบให้พระคุณท่านสู่คนแม่เอ้ยแม่ขันเอาอาพ่อโซนนี่พ่อแม่เอาอาหนูเด้อพ่อหนูขอข้าละวะขันบ่ถึงใจท่านขันมีงานเข้าหน้าสิขอมาแค่ไม่ขอเป็นพี่น้องไกลพ่อได้ยื้อยองยามยองยามพ่อได้ยื้อยองยาม
โอ้ยว่าดีแท้อายผู้ใหญ่ก็ได้
อ่ะเบาสักวันคุณพี่หมอแค้นบัดนี้ หมอลำกับพยายามเบาแบบเร็วๆอีแม่ทำเวลา
ว่าอายผู้ใหญ่ก็ดีหลายจักความหลายว่า
ผู้จักว่าอยู่ ผู้ทาฟ้อนกระทาฟ้อน แต่ว่าหมอลำก่อนเนาะแม่เนาะขึ้นมาขึ้นหานมาสิมาสิ่งมายาวโลดมันกับบ่แมนค่ะแม่นอันนี้คือว่ารักษาวัฒนธรรมหมอลำก่อนไว้
ถือตัวไหนเนาะทั้งหมดดีแถว
เอาละ